ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ไปก็ขอบรรดาลแทนพุทธบริษัทฟังความเป็นมาเรื่องราวตอนที่14สําำหรับตอนนี้เป็นตอนที่14ตอนนี้ก็จะขอพูดเรื่องกรมบกรรมบท10กับสิน5ควบกัน,กกนเพราะว่าข้อห้ามเหมือนกัน ข้อีสิ่งข้อที่ตอนที่14นี้ขอพูดถึงข้อที่2ของศีลและก,การบท10กบรมบท10ก็เป็นข้อทีอ่2ศชิ้น5ก็เป็นข้อทีอ่2ที่นี้กล่าวว่าทินนาทานาเวรามณีที่แปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นจากการถือเอาทรัพย์สินของคนอื่นที่เขาไม่ให้เราโดยชอบทำ แต่ก่อนที่อาจารย์ทบายบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายก็เตือนใจกันไว้ก่อนรายการนี้เป็นรายการหนีนรกคําว่านารกมีจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพระพุทธเจ้าทรงยืนยันมาอาตมาก็ขอยืนยันด้วยถ้าถามไม่เห็นไหมบอกว่าเห็นแล้ว เคยไปไหมสมัยที่มีสมัยที่มีชีวิตอยู่นี่เตอมตอบว่าเคยไปแล้วเคยไปเมื่อตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กตายไปแล้วกลับฟื้นหลังจากนั้นก็ไปได้ตามปกติจะไปเมื่อไรก็ไปได้เป็นอย่างนี้ทุกคนอย่างท่านพลโทสมานวีระวัทยะท่านก็เช่นเดียวกัน ท่านตายไปเมื่อสมัยเป็นร้อยโทกลับมาแล้วก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวในแดนนั้นได้ได้เป็นปกติเพราะเป็นแดนที่เคยไปแล้วเพราะท่านตายเมื่อเป็นร้อยโทต้องกลับฟืน้นเขากลับมาส่งแดนที่ไปก็คือแดนนรกเป็นการเมื่อกลับมาแล้วต่อไปก็ได้โอกาสท่านให้โอกาสจะไปเมื่อไรก็ไปได้ <c oughs> ยิงขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดนรกสวรรค์มีจริงถ้าถามว่าเอาตัวเข้ายันไม่กลัวใครเขาว่าหรือก็ต้องตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ถูกทินทาเลยไม่มีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านาทิโลกเกอ,อนิทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกพระพุทธเจ้าเองยังถูกนินทา อาจมาเป็นสาวกกลุ่นจิ๋วของพระองค์ทำไมจะไม่ถูกนินทาเวลานี้คำนินทาคำตีเตียงก็เกลื่อนโลกเต็มโลกไปหมดไปห็หหนักใจอะไรจะนินทาสักเท่าไหร่ก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันเนื้อใครเ้าสรรเสริญยังไงก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันนินทาก็แก่สรรเสริญก็แก่ ฉะนั้นคำนินทาและสันเสริญนั้งสองประการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำว่าจงอย่าถือเอาเลยทั้งสองอย่างใครเขานินทามาก็ส่งคืนกลับเข้าไปไม่ใช่นินทาต่อนะลองลองดูนิดเสกกิจตุหน่อยก็เร่าร้อนบางท่านก็ดี พอถูย้อนเขานิดกลเป็นพระอาหารหันไปเลยที่ว่าเป็นพระอาหารหันนั้นไม่ใช่อาตมาทําให้ท่านเป็นพระอาหารหันนะท่านกลับพูดบอกว่าท่านไม่สนใจกับคํานินทาว่าร้ายอันนี้ก็ดีต้องขอบคุณท่านและขอสรรเสริญในความดีของท่านแต่เราทาอย่างนั้นเต็มใจทําหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าลองทําดู เห็นท่านส่งมามากๆลองส่งกลับไปนิดหนึ่งดูทีว่าจะเดือดร้อนไหมสำหรับอาตมาเองไม่เดือดร้อนเพราะถูกนินทาไม่ใช่แต่รับหลังข้างหน้าในทีก็ยังถูกว่าถูกกล่าวเป็นปกติเรื่องความอกตัญญยูไม่รู้คนๆของคนที่มีกิเลสก็ย่อมมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดา นการนินทานและสรรเสริญจะไม่สนใจสนใจอย่างเดียวว่าตายชาตินี้แล้วจะไปไหนแก่ขนาดนี้แล้วยังไงไงก็ต้องตายฉะน,นั้นเมื่อเราจะตายบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายหากำแพงมากันนะ้นเอาบรรยภูมิไว้ก่อนดีกว่าคือยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งยอมรับนับถือท่าน เฉพาะคารวาตเอาศินห้าเป็นกำแพงกั้นเขาไว้อบายภูมิจะมาไม่ถึงบาปเก่าๆที่ทำไปแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบระมาสุคตบอกว่าจะตามให้ลงโทษเราไม่ได้เลยเอาแค่นี้ก็ดีแล้วเจร้บนบรรดาเต็มพุทธบริษัทฟังรายการนี้ถ้าต้องการหนีบาปก้อนหนึ่งอย่าลืมความตาย รายการในสองยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมและพระอริยสงฆ์รายการในสามทรงสินหห้บริสุทธิ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็ทรงไว้จนกว่าจะตายตายเมื่อไรไปสวรรค์ไปพรหมนั้นดีไม่ดีก็ไปนิพานตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องสิงและกรรกบท10บข้อที่สองท่านบอกว่า จงยดเว้นจากการลักขโมยจะยื้อแย่งหรือคดโกงหรือทรัพย์ในทรัพย์สินกับคนอื่นมาเป็นของเราเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธิริษัทถ้เาว่ากันในชาติปัจจุบันไม่ว่าใครทั้งหมดคนก็ดีสัตว์ก็ดีคำว่าสัตว์หมายถึงสัตติรฉานก็ยังรับรักทรัพย์สินของตนเหมือนกัน เคยเห็นสุนัขเป็นกินอาหาร <c oughs> ถ้ามีตัวอื่นเข้ามาแย่งมันสู้ใจขาดสู้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องสู้เพราะว่าชีวิตจะทรงอยู่ได้เพราะอาหารเป็นปัจจัยตาขาดอาหารได้อย่างหนึ่งความตายก็เข้ามาถึงเร็วความจริงยังไงไงก็ต้องตายแต่ก็ไม่มีใครอยากจะตาย หากว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายเว้นจากสิง่งเว้นไม่ละเมิดสิงข้อนี้ต่างคนต่างยึดถือทรัพย์สินของตนเป็นสิ่งสำคัญยินดีเฉพาะทรัพย์สินนี้ตนหามันได้เองโดยชอบธรรมไม่ยื้อแย้งไม่คดโกงไม่หลอกลวงในทรัพย์สิขนของบุคคลอื่นใดโลกก็จะมีแต่ความสุขสุขไปด้านหนึ่ง ความจริงเรื่องทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องสำคัญมากแต่ว่าคนที่จะรักษาสินข้อนี้หรือกบดกบทข้อนี้ได้ก็ต้องมีอารมณ์ใจเหมือนกับข้อที่หนึ่งแต่แถมนิดหนึ่งอารมณ์ใจข้อที่หนึ่งคือเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารข้อที่สองนี่ก็มีเมตตาความรัก กรุณาความสงสารเป็นธรรมะเข้าไปจับใจแถมอีกอันหนึ่งคือสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมเพืาอทรัพย์สินของคนอื่นใดเราไม่สนใจอาจจะชอบใจบ้างอาจจะอยากได้บ้างอย่างเขาแต่ไม่ไม่อยากจะคิดลักไม่อยากจะขโมยไม่อยากจะคดโกง ต้องการจะหามาเองโดยชอบทำตามที่ความสามารถจะพึงหาได้ <c oughs> ถ้าบรรดาท่านพุทธบทธริษัททั้งหลายด้วยคนทั้งโลกรักษาสิงข้อนี้ไว้ได้โรคจะรวยมากคนเราก็จะรวยมากขึ้นท่านถามว่าจะรวยยังไงเวลาที่พูดนี้เขาบอกเศรษฐกิจตกสะเก็ด คำว่าเศรษฐกิจตกสะเก็ดทุกคนกระบวนกรนยำแย่พอค้าแม่ค้ากระบนว่าค้าขายไม่ได้ชาวเกษตรทั้งหลายก็บอกว่าแย่แล้วของได้มากขายไม่มีราคาบางรายของไม่ได้ซีกับร้ายหนักขึ้นอีกทํานาข้าวก็เสียทําไร่พืชไร่ก็เสียแล้วถ้าาแถมต่อไปภาษีก็ขึ้นราคา สำหรับภาษีนี่พระไม่เคยรู้เรื่องเพราะว่าไม่มีไม่มีภาระไม่มีเงินจะเสียภาษีกับเขามีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยญาติโยมพุทธบริษัทเลี้ยงในเมื่อญาติโยมพุทธบริษัทท่านแย่พระก็เลยแย่ไปด้วยตามที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ว่าอนองธนว่าถ้าจะบ้านเขาจนพระกหมาก็ตายก่อน ไปถามท่านข้าถามทําไมเป็นอย่างนั้นขอรับหลวงพ่อท่านบอกว่าในเมื่อชาวบ้านเขากินไม่อิ่มจะเอาข้าวถึน้าใส่บาตรจะเอาข้าวี่ไหนไปให้มาอันนี้จริงของท่านถ้าทุกคนเว้นไม่ละเมิดสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามที่กล่าวมาแล้วว่าตำรวจก็ไม่ต้องมีในอำเภอผู้ว่าพิพาษายการเรือนจําไม่ต้องมีทั้งหมด การรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันเพราะทรัพย์สินก็ไม่มีเวลานี้สงครามเกิดขึ้นทั้งโลกแต่ไม่ใช่สงครามโลกนะมีประเทศไหนบ้างที่บอกว่าไม่มีสงครามอาจจะมีบ้างแต่ไม่กี่ประเทศนักแต่ละประเทศต่างคนต่างรบกันภายในประเทศบางรายออกมารบนอกประเทศก็มี ที่รบกันอย่างนี้เพราะอาศัยความโลภเป็นสําคัญอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนเป็นสําคัญจริงทําอย่างนั้นในการรบราข้าวฟันซึ่งกนและกันใช้อะไรบ้างใช้อาวุธใช้คนใช้อาหารใช้เบี้ยเลี้ยงใช้อุปกรณ์การต่างๆกระสุนต่ระนัดบรรดาแทนพุทธริษัทกระสุนปืนนะต่ระนัดราคาเท่าไหร่ ลูกระเบิดแต่และลูกราคาเท่าไร่ชีวิตของคนแต่และคนราคาเท่าไหร่รว่งความทรัพย์สินต้องเสียหายเพราะาะความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของบคนอื่นมาเป็นสําคัญนี่จุดหนึ่งเรื่องของประเทศเรื่องใหญ่มากถ้ามาเรื่องส่วนตัวบุคคลถ้าการลักการขโมยกันไม่มีการปล้นสะดมไม่มีการโกงไม่มีเป็นต้น เอาง,ง่ายๆว่าถ้าขโมยไม่มีถ้าขโมยไม่มีนี่ค่าใช้จ่ายในบ้านน้อยลงไปมากรายการแรกบ้านไม่ต้องทำแข็งแรงไม่นคงนักแค่บังแดดบังฝนได้เท่านี้ก็พอรายการที่สองไม่ต้องใช้เงินซื้อกุญแจ ประตูก็ไม่ต้องทําแข็งแรงกุญแจแตระดอกก็ไม่ต้องมีกุญแจแตระดอกที่ทำมันได้ต้องใช้เงินบ้านแต่ละหลังที่ทําแข็งแรงเพิ่มเงินขึ้นไปมากแล้วก็อาวุธยุโทโธปราการต่างๆก็ปกรณ์ต่างๆก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีการระแวดระวังนอนหลับแบบสบายคนก็มีประสาทดีมีอารมณ์ความสุข อารมณ์ใจมีความสุขปัญญาก็มีเมื่อใจเยือกเย็นปัญญาก็เกิดใจเย็นเพราะหนึ่งไม่ฆ่ากันตามสินข้อที่หนึ่งไม่ฆ่ากันไม่ประทุษร้ายกันไม่ลักไม่ต้องละวัตระวังของไม่มีการลักไม่มีการขโมยกันอย่างนี้ทุกคนมีอารมณ์ใจเป็นสุขถ้าถามว่าจะรวยได้ยังไงก็ลองคิดดู ้ามีการลักมีการขโมยกันเป็นปกติเจ้าของบ้านก็ต้องเฝ้ารัพย์ตระวางทรัพย์ประสายก็มึนร่างกายก็เพลียให้ร่างกายเพลียวไปนี่การงานก็ลดตัวลงมันสมองไม่ดีปัญญาที่หาทรัพย์สินก็น้อยลงกาครคล่องตัวก็มีน้อยไปอันนี้อาจจะเห็นยาก <c oughs> เอาไปง่ายๆถ้าบ้านไม่ต้องปลูกแข็งแรงนักเพราะไม่มีขโมยค่าใช้จ่ายลดลงไปเท่าไรสมมติว่าถ้าบ้านไม่ต้องมีกุญแจลูกกุญแจดอกหนึ่งเวลานี้สิบบาทซื้อไม่ได้แล้วสมมติว่าุลูกกุญแจดอกละสิบบาทเวลานี้มีคนห้าสิบสองล้านคน ถ้าคิดว่ามีบ้านสักสิบล้านหลังหลังหนึ่งใช้กุญแจหนึ่งดอก10ดอกละสิบบาทสิบล้านหลังนี่เข้าไปร้อยล้านแล้วต้องเสียหายแบบเราแล้วก็งบประมาณเจ้าหน้าที่งบประมาณผู้ควบคุมงบประมาณพีาสา่สาสาหยายการสารต่างๆที่ต้องสูญเสียไปมันเท่าไหร่ถ้ารักษาสิงข้อนี้ได้ประเทศชาติจะเจริญมาก มีความสุขมากรัฐบาลก็มีความเยือกเย็นใจมีรัฐบาลก็ได้ไม่มีรัฐบาลก็ได้เพราะคนไม่คิดฆ่ากันไม่คิดลักไม่ขโมยกันเราก็จะมีแต่ความสุขไม่ต้องหาใครเข้ามาตัดสิน <c oughs> <c oughs> การเป็นถ่อยร้อยความสู้คดีในโรงศสารนั่นมันหมายถึงความ บรรลัแห่งทรัพย์สินไม่เกิดขึ้นต้องจ่ายเงินจ่ายทองเสียเวลาการงานแล้วก็ดีจะแพ้ชนะแล้วก็ยังไม่รู้ถ้าแพ้ก็แย่ใหญ่ถ้าชนะได้มาก็ไม่คุ้มค่าแห่งการเป็นความเงินอาจจะได้มาคุ้มค่าแต่เวลาที่เสียไปบรรดาท่านพุทธบริษัท รวมความปาสิงข้อยสองคุ้มครองโลกให้มีความสุขมากแต่กว่าเราสามารถรักษาสิ่ข้อนี้ได้จะไปที่ไหนก็มีแต่คนไว้วางใจในเมื่อเขาไว้วางใจเขาก็รักในเราเขารู้ว่าเราเป็นคนใจดีมีเมตตามีคนเป็นคนใจดีมีกรุณา,นาความสงสาร อารมณ์ใจเราก็ชุนชื่นใจดีไม่ได้ความฟันโดจินดีเฉพาะทรัพย์สินของตนไม่ต้องการทรัพย์สินของคนอื่นที่ได้มาโดยไม่ชอบทมไปบ้านไหนเขาก็ยินดีรับเราก็มีความสุขเจ้าของบ้านก็มีความสุขแขกผู้ไปหาก็มีความสุขมีแต่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเขาหากันทรัพย์สินก็ไม่เปลือง นี่เป็นว่าในปัจจุบันก็มีความสุขแล้วที่ที่านบอกว่าสีเลนะสุขติยันติบุคคลที่ทรงศิลได้จะมีความสุขสีเลนะโพกสัมมาทาถ้าไม่มีการลักไม่ขโมยซึ่งกันและกันไม่ทุสร้ายซึ่งกันและกันทรัพย์สินก็ไม่หายทรัพย์สินก็ไม่เปลี่ยงความดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ก็มีแก่บคุคคลทุกคน ไม่ต้องไปนั่งกลัวโจรแบบในสมัยปัจจุบันในปัจจุบันนี้แม้แต่ในธนาคารเขายังปล้นเลยนั่นมาปล้นกระทั่งบ้านธนาเขาทงธนาคารขโมยของบ้านผู้พิพากษาขโมยของบ้านนายตำรวจชาวบ้านก็ยำแย่แล้วที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตำหนิเท่เาใกันนะไม่ใช่ตำหนิท,งทงางรัฐบาล ไม่ว่าใครทั้งหมดไม่ต้องการให้มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแต่กำลังใจของชาวโลกเต็มด้วยความวิปริตคิดว่าได้ทรัพย์สมบัตเขา,าคนอื่นมาได้แล้วจะมีความสุขแต่ความจริงคนที่ลักขโมยเขากินก็ไม่มีความสุขต้องนั่งระแวงนอนระแวงอยู่เสมอได้ทรัพย์สินเข้ามาแล้วบรรดาแทนพุทธบริษัท หาความสุขไม่ได้เกรงว่าจำเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสืบรู้บ้างเกรงว่าเจ้าของก็จะจำได้บ้างเจ้าของกจะรู้ตัวบ้างจะนั่งนอนจะนอนก็สะดุ้งอยู่เสมอนี่แป็นการที่ไม่มีความสุขเลยการละเมิดสินถ้าทรงสิงข้อนี้ได้เราก็ไม่นอนสะดุง้งไม่ต้องเกรงใครเขามาจับมากลุ่ม ก็รวมความแล้วว่าถ้าปฏิบัติสิ่งข้อนี้ได้ในชาติปัจจุบันทรัพย์สินที่เรามีอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นไม่หนักใจในความเป็นอยู่ก็ไม่เสียเปล่าไม่เสียเพราะกโมยลักไม่เสียเพราะกโมยปล้นไม่เสียเพราะการถูกโกงไม่เสียไปเพราะถูกการยักยอกถ้าเราไม่เสียขนาดนี้การเสียอย่างอื่นก็น้อยเต็มที การจะกินจะใช้นะมาเรื่องเล็กๆบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของธรรมดาธรรมดาเรามีมากกินมากมีน้อยกินน้อยแต่พวกรักกว่าโมยสิเรามีน้อยแกก็รักหมดเรามีมากแกก็รักหมดเรามีมากแกก็โกงหมดเรามีน้อยแกก็โกงหมดดีไม่ดีแกโกงเลยหมดพวกปล้นจี้บางทีก็ปล้นจี้เลยหมด หมดตัวแล้วยาตัวไปเป็นไปเป็ียกกันเอาค่าถ่ายนั่นหมายความว่าถ้ามีที่ดินที่รายอยู่นพื้นที่จะอาสังหาริมาซับเคลื่อนที่ไม่ได้ยังต้องจำนำจำจองแล้วขายรีบเอาเงินไปถ่ายโก้พื้นก็คนที่ถูกจับไปจะตายนี่ความเร่าร้อนเพื่อการไม่เคารพสิ่งข้อนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าทุกคนเคารพสิงข้อน,นี้ก็มีแต่ความสุขนิว่ากันด้านปัจจุบันถ้าสัมปรายาพบบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าตายไปแล้วนโลกหน้าคนที่ทรงสิงข้อน,นี้จะมีอาการเป็นยังไงก็มาว่ากันถึงกําลังใจก่อนตายก่อนก่อนที่เราจะตายบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจิตของเรามีเมตตาความรักกราณาความสงสารมีความสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามันได้โดยชอบธรรมคำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่นะหนังสือตั้งเขียนไว้แต่ว่ายินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่นั่นก็หมายความว่าเราหาคนได้เท่าไรยินดีเท่านั้นไม่ใช่ไม่หาเลย ความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่ความโลภขยันหมั่นเพียรโดยทําไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสัมมาชีวะหาเลี้ยงชีพโดย,โดยชอบธรรมอย่างนี้ทําได้ไม่มีอะไรเป็นโทษไม่มีอะไรเป็นบาปน,น,นั่นเเมื่อท่านนัายหลก่อนจะตายกําลังใจเป็นสุขหนึ่งเมตตาความรักสองกุณาความสงสาร สามสันโดดจินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรมก็ไม่มีอารมณ์สะดุดใจกับใครจิตใจก็ชุ่มชืน่นถ้าทรงความดีสามรายก,การนี้ได้และเว้นจากการก็กกเว้นแน่เว้นจาการเมิดสิ่งข้อสามแน่คุณธรรมประเภทนี้ถ้าจะก่อนจะตายใจยังทรงความเมตตายอยู่เป็นต้นท่านผู้นั้นตายและในชาตินี้ ชาติต่อไปที่เข้าถึงใหม่ก็ลงอบายภูมิคือมีนรกเป็นต้นไม่ได้ลงไม่ได้แน่แต่เคล้นลงไปเขาขับตีตายเลยคนนรกเขาไม่ต้องการคนดีเขาต้องการแต่คนเลวลงนรกไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปเป็นเทวดาหรือพรหมกำลังใจอ่อนก็เป็นเทวดาเข้มแข็งมากหน่อยก็ไปเป็นพรหม ต่อมาทั้งหมดบุญวสนาบรมีจาก,การเป็นเทวดาหรือผมไปไหนลงมาปับ๊บก็ยับยับย้งอยู่แค่มนุสสโลกก่อนพอมาถึงมนุษ์สโลกความดีสาเร็จการก็ตามมาด้วยความดีสาเร็จการคือเมตตาความรักกุณาความสงสารสันโดดยนินดีเพราัพย์สิงก็ตนที่หาได้โดยชอบธรรม ไม่คดไม่โกงใครก็ตามมาหนึ่งเมตตาความรักกรุณาความสงสารทำให้ท่านผู้นั้นเป็นคนสวยมาสวยแล้วลถ้าอยากไปที่ไหนก็ตามจะได้รับความเมตตาปราณีจากคนทุกคนในที่ทุกสถานอย่างที่ก็พูดก็ว่าบางคนมีสนเสน่ห์เหลือเกิน จะไปนั่งที่ไหนจะไปที่ไหนมีคนต้อนรับยินดีจะมีการม,มีคนเมตตาปราณีเสมอสงเคราะห์เสมอนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะคุณแห่งความดีคือเมตตากรุณาความสงสารต้องสอนโดยการนี้เป็นปัจจัยให้เกิดกับท่านและต่อไปนอกจากตัวจัดสวย จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายแล้วทรัพย์สินเย็นเป็นสุขเ่อทรัพย์สินของท่านผู้นั้นอยู่เย็นเป็นสุขคือทรัพย์สินของคนทั้งหลายที่มีความดีประเภทนี้จะปลอดภัยสี่ประการ 1. ทรัพย์สินของท่านจะไม่เสียหายเพราะไฟเผาผลาญ ไฟจะไม่ยอมไหม้ทรัพย์สินของท่านหลายเหล่านั้นเรื่องไฟไหม้นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์หลายวาระมีโยมท่านหนึ่งมาบอกว่าท่านอยู่ทางด้านตลาดหลวงอะไรบางทับสะบางสะแกวัดสะแกแลวมั้งหลงสะแกสะแกจะมาก็จำไม่นถนัดท่านมาพูดเส้อตกใจไฟไหม้หลังที่หนึ่งบ้านหลังที่หนึ่ง บ้านของท่านเป็นหลังที่สองไฟไม่ยอมไหม้เปลวไฟพุ่งข้ามหลังคาของท่านไปไหม้หลังที่สามขณะที่อยู่ติดติกันยังไม่ยอมไหม้ไปไหม้หลังที่สามนี่แตบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านที่รักษาสินครอรงสินงข้อที่สองได้หรือ <c oughs> การบทสิบก็เช่นเดียวกันเหมือนกันหนึ่งไฟจะไม่ไหม้บ้านของท่าน รายการที่สองน้ำจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านรายการที่สามลมจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านรายการที่สี่โจรขโมยมองไม่เห็นบ้านท่านเขามองเห็นเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่อยากจะลักไม่อยากจะขโมยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณความดีแก่สินข้อทด่ดสามที่ท่านทรงไว้ได้ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าศีลเลนะภูก็ะสมปทานและท่านที่ทรงสิงข้อทีสมรายการนี้ได้ที่ที่สองนี้ได้นะทรัพย์สมบัติที่ท่านยัพึงหามาจะหาได้มีการคล่องตัวมากไม่เสียสายไม่ไม่เสียหายไพระเหตุสามเปสี่ระการแล้วการหาทรัพย์สินนี้คล่องตัวมาก จะทำอะไรก็ตามมีมีการทํามาค้าขึ้นอยู่เรื่อยการค้าขายเแ้าใครเขาขาดทุนคนประเภทนี้ขาดทุนไม่เป็นมีอย่างเดียวได้กำไรน้อยหรือกำไรมากยังไงยังไงก็มีกำไรกันแน่จะทำพืชไร่ต่างๆและทำนาก็ตามเสียหายยากมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งอาตมารู้จักมานาน บ้านนี้ก็มีเรื่องแปลกไม่ขอยกชื่อของท่านมาแต่ท่านมีความเคารพมีความจริงใจอยู่มากขึ้นจะสร้างขึ้นจะบัพส์สิ่งของใครใน,ในชาตินี้นะรั์สินเขาบุคคลอื่นใดท่านไม่แตะต้องจริงๆเรื่องการโคบกันโกมีอย่างเดียวให้ใค,ใครขข่ค่องขึ้นมาถ้าไม่เกินวิสัยยืมให้ยืม,ยมโก้ให้โก กูก็ดอกเวียก็เอาไม่แพงดีไม่ดีก็ไม่เอาเลยวัดวาทั้งหลายถ้าทำงานเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสยัยท่านมีเครื่องกระแสไฟฟ้าก็ไปช่วยมีเครื่องสูบน้ำก็ไปช่วยตัวเองก็ช่วยตักน้ำช่วยต้มถือแกงทำงานทุกอย่างเป็นที่รักของคนทุกกลุ่มบ้านนี้แปลกทำไร่ บางปีชาวบ,บ้าในใกล้เคียงแลทั้งบริเวณทั้งตำบลรือหลายตำบลร่วมกันเสียหายกันยับเยินข้าวไม่ได้เสื้อต้นหนึ่งผักไม่ได้เสื้อต้นหนึ่งสัตว์เพี้ยกินหมดแต่วันนี้ก็ต้องมีกำไรปีนั้นก็หลายหมืน่นอย่างสมัยเงินแพงๆกว่านี้ค่าเงินสูงกว่านี้ก๋วยเตี๋ยวชาวละสิบสตางค์หรือห้าสตางค์ เขาเสียหายหมดบ้านนี้มีกำไรสองสามหมื่นบาทถ้าเขาได้กันบ้านนี้มีกำไรเป็นแสนนี่ผลของการ,รส่งสิงข้อน,นี้บรรดาแทนพุทธบริษัทแห่ในชาติปัจจุบันยังให้ผลขนาดนี้ชาติต่อไปจะเป็นยังไงฉะนั้นขอบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งความดี ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินาสีต้องการหนินรกทุกคนก็พยายามทรงสินข้อที่สองอีกด้วยอีกข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ผดผ่องซึ่งไม่เกินวิสัยมองดูเวลาทน่บรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายเวลาหมดเสร็จแล้วพูดต่อไปก็ไม่ได้ก็ขอ,อยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุงสวัิ์วิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบรนดาในพุทธศาสนิกัชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี